อืม อ่านข่าวหนังสือพิมพ์หรือแม้แต่ข่าวในโลกโซเชียลเนี่ยนะ มีแต่ข่าวความรุนแรงนะนายว่ามาสาเหตุส่วนใหญ่นะมาจากคนเมาอ่ะ
คงไม่พ้นเด็กและผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่ออีกตามเคย
อืม ข่าวนี้อะไรอีกอะสงสัยเมามาเหมือนเดิม
น่าสงสารลูกเมียนะ
อืม
กลับมาบ้านทีไรคงทุกข์ใจน่าดูอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันอีกตามเคย
ปัญหาเดิมๆอ่ะ
ใช่
คือพ่อเมากลับมาทะเลาะกับแม่
ใช่
น่าสงสารลูกนะ
แต่เราต้องช่วยกันสังเกตนะ
อืม
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นได้
ถ้าเห็นท่าไม่ดีอ่ะก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะความรุนแรงอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนใดคนหนึ่งนะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มีปัญหาสุขภาพจิตปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ด้วยความปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข